สวัสดีครับ ตอนนี้เราทำการต้มปลาข่อใหญ่นะครับ นี่
ว้าว
กำลังต้มปลาข่อใหญ่กินข้าวเช้าครับ คนส่วนทางนอกครับ ธิดาลาวกำลังล้างถ้วยครับ แม่นหยัง กางปีกเฮ็ดหยัง อันนั้นคือกางปีกพุ่นน่ะ โอ้ ต้มปลาข่อใหญ่ครับพี่น้องครับ ต้มฮ้อนๆ ซดน้ำแบบบ่เป่าจักบาดเนาะ อันนี้มันต้มหมู ต้มหมูสิเฮ็ดหยังนี่ธิดา หึ หมูสิเฮ็ดหยังนี่
พะโล้
ทำพะโล้ ตอนนี้ล้างถ้วยอยู่ครับ คนสวยล้างถ้วยตั่วเพิ่นว่า คนบ่สวยล้างบ่เป็นเด้ ล้างเป็นแต่คนสวยตั่วล้างถ้วย ล้างถ้วยแล้วเพิ่นก็จะมาเฮ็ดต้มพะโล้หมู ใส่ไข่นำบ่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องต้มไข่ใส่ด้วยดิพะโล้ ส่วนผู้ว่าเคจะไปต้มปลาให้น้องธิดาลาวเพิ่นต้มพะโล้ หึ ห้วย เสียงมาแล้วบ่เช้าปาน ซ้อมเพลงหยัง เพลงใหม่บ่ เพลงใหม่แปดเพลง แปดเพลงใส่เสียงมื้ออื่นเลย ไห้พอดีแล้ว ธิดาลาวไห้พอดีแล้ว ใส่เสียงมื้ออื่น ฮ้องหยังก็เด่น หึ มันเมลอน โยกเยก โยกเยก เบิ่งกันน่ะ อะโยกเยก โยกเยก โยกเยก อะโยกเยก โยกเยก โยกเยก คนเฮ้ย ฮ้องหาแต่หมู่ เฒ่าเมลอน เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้มปลาข่อใหญ่เบิ่งหัวโลด ต้มปลาข่อใหญ่ใส่แม่เป้ง ต้มปลาเนี่ยได้ป่นพร้อม ปลาข่อใหญ่ต้มแล้วก็เอามาป่นครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟกับเมนูต้มปลาข่อใหญ่และป่นปลาข่อใหญ่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮากินข้าว ทำการต้มปลาข่อใหญ่กินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามานอนเซามีแฮง นอนเล่นอยู่เปลครับ วันว่างๆ ครับ วันนี้เรายังไม่มีภารกิจ และก็ยังไม่มีอะไรทำในตอนนี้ เสียงอาจสิดังจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำครับ โอ้ย ไม่ใช่ เห็นบ่ เครื่องสูบน้ำเพิ่น เพิ่นสูบน้ำไปใส่ไปหดผัก เพิ่นสูบน้ำไปหดผัก สูบน้ำใส่ ไว้ท่าใช้ไว้ท่าให้งัวให้ควายเพิ่นนะครับ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วเราก็มานอนตากลมเย็นเย็น อยู่นำโพนอยู่นำกกบักขามครับ ทางพู้นก็สิเป็นสระน้ำเป็น หม้องอยู่หม้องเซาเรานะครับหม้องเพิ่นเทปูน เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งว่าน้องธิดาลาวอยู่ไสเฮ็ดหยังอยู่ เห็นบ่พู้น เห็นบ่น่ะ พี่น้อง ดำดำงอมงัวงอมงัวอยู่นั่นนั่นล่ะ โอ้โอ้โอ้กล้องข้อยธิดาลาวเพิ่นกำลัง สระผมให้แม่ผึ้งนะครับ เพิ่นเปิดร้านเสริมสวยมื้อนี้ เปิดร้านเสริมสวยสระผม สระผมให้แม่เพิ่น มื้อนี้ ส่วนผู้ว่าเคก็ ต้มปูต้มปลากินข้าวกินน้ำแล้วกินข้าวเช้าแล้วกินข้าวสวยคำตาเหลือกแล้วก็ มานอนเล่นครับพี่น้องครับมัน คือว่าเราบ่ทันมีภารกิจเราบ่ได้มีงานนะครับวันว่างๆนะครับ คือมื้อแลงนี่ มื้อแลงก็ว่าสิถ่ายซิงเพลงถ่ายหนัง โอ้ อั่น ถ่าย MV เพลงชายเมาครับเพราะว่ามื้อวานนี้ว่าสิถ่ายก็บ่ได้ถ่าย พอดี อั่น พระครูเพิ่นมา ครูบาอาจารย์เพิ่นมา มาเยี่ยมมายามฮอดบ้านฮอดช่องฮอดนอนนาคาเฟฮอดบ้านศรีวิไลเรา ก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยว่าสิมาถ่ายมื้อนี้เนาะ จั่งค่อยท่าเบิ่งนำกันครับ รอติดตามชมผลงานเพลง ผู้ว่าเคแหน่เด้อชายเมาครับพี่น้องครับ ถ่ายแล้วก็สิ ส่วนว่า MV น่ะมันสิเป็นมาแนวใดเป็นไปจั่งใดเป็นมาจั่งใดแหน่ ดาราสิมีไผเล่นแหน่ก็จั่งค่อยรอติดตามกันนะครับ อันนี้ผู้ว่าเคก็บ่ได้อุบดอกผู้ว่าเคก็บ่รู้คือกัน ว่าสิมีไผเล่นแหน่ว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิเล่นไปทรงใดลักษณะใดเนาะ ลุกซะก่อนพี่น้องสิว่าโอ้ท่าใหญ่แท้ มานอนถ่ายคลิปอยู่นี่เพิ่นสิว่า ส่วนสถานที่ถ่ายทำเราก็สิ นำหมู่นี้ล่ะพี่น้องบ่ไปไกลดอก ใกล้ใกล้อ้อมอ้อมแอ้มแอ้มนำหมู่นี้ล่ะบ่มี ได้ไปถ่ายไกลคือหมู่ดอก เพราะว่า บ่ได้หาโลยากดอกพี่น้องโลนำทุ่งไร่ทุ่งนาหม้องใดก็เฮ็ดได้ ว่าแต่พี่น้องให้กำลังใจ พี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจพวกเรานำแหน่ก็แล้วกันครับ ทีมงานบ้านศรีวิไลนะครับผลงานเพลงชายเมาผู้ใดเฮ็ดหยังผม ตาหวังมันสิเฮ็ดหยังเนาะ ตาตัดไม้เฮ็ดหยัง ส่วนผู้บ่าวเคนี่ เป็นวินๆจั่งใดดอก พี่น้องผู้ใดรู้จักคอมเมนต์มาบอกผู้บ่าวเคแหน่เด้อ มันคือบ่เซาจักเที่ยซั้นเดะ มันบ่ได้เป็นหมดมื้อดอกพี่น้อง มันเป็นตั้งแต่ยามเราก้มหน้าลงนะครับ ก้มหน้าก้มตาลง มันจั่งค่อยเป็น แต่ยามอันนั้นมันก็บ่เป็น โอ้ พู้น เพิ่นเฮ็ดอิหยังวะ เดี๋ยวผู้บ่าวเคไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน เพิ่นเทปูนหม้องทางขึ้นเราแท้ๆเลย เพราะว่ารถเราเที่ยวขึ้นเที่ยวลงปูนมันแตกนะครับ อาหลอยมาเฮ็ดสองคนแล้วบ่เอิ้นข้อยพี่น้อง <laughs> ข้อยละไปนอนเล่นเซยอยู่ เอ้า พู้นอยู่ทางพู้น มันเป็นทางลงเรานะครับ ทางลงเรารถเราเหยียบแตก เราก็ต้องมาเฮ็ด เปลี่ยนท่อเปลี่ยนหยังให้เพิ่น เดี๋ยวผมว่าเคไปเฮ็ดเวียกช่วยอาจารย์กับตาหวังก่อนครับ
บ่กล้ามีแฟนนำบ้านเขาดอก เพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง บ่กล้ากระดอกพาใครมาเดินร่วมทาง แค่ตัวเองยังอดบางครั้ง ทนเหงาเอาก่อนเด้อใจ ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้าเก่า ขอเส้นจนเข้าห้องมาดาเฝ้าหามาจ่าย ชีวิตจนจนของผู้บ่าวบ้านบ้านสมัยไผสิกล้ามาสิ่งตาใส ยิ้มให้ผู้ใดเพิ่นก็หลับตาสั่ง จิบเบียร์บางๆ นั่งชิวๆเมื่อเงินเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอก เหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยงตาเบาๆเติมหวังบ่กล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนางอายหูตัวดีบ่มีไผแล สงสัยสายแนนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนห กลงมา take care ชีวิตลำพังที่ขาดคนข้างๆดูแลแต่อย่างน้อยยังมีฮักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน
เราบ่ได้เหยียบดู๋เดะเนาะครับ
เหลือจาก
เราบ่ได้เหยียบดู๋เดะเพราะว่า คลองมันตกแต่เก่าบัดนี้ แต่กี้เราบ่ค่อยได้เที่ยวเราบ่ได้มาเที่ยว บัดนี้พอเรามาเที่ยวบัดมันก็เลย ทรุดลงไปนำน้ำมันซึมออกนี่ครับ เรา
บ่ได้เด้
<laughs>
ถ้าบ่ซ่อมน้ำมันไหล
ครับถ้าเราบ่ซ่อม
ลงหม้องเฮา
ครับ เราก็สิบ่มีทางเที่ยวแหน่บัดนี้เราก็สิบ่มีหม้องอยู่บัดนี้คือมื้อนั้นน้ำมันไหลลง เปียกเบิดเกือบแม่นฮอดรถ
ฟ้ายังบ่
เราก็เลยจำเป็นต้องมาเฮ็ดครับเพราะว่า มันบ่แม่นว่าหมู่เรามาเหยียบเด้มันเป็นมาแต่เก่าครับ
ชีวิตลำพัง
อันนี้เรามาซ่อมเพื่อว่าไม่ให้น้ำมันไหลเข้าที่เรา
ที่ ขาดคน ข้างๆดูแล
บ่ ให้น้ำมันไหลท่วมเรือนเราเรายังบ่มีหม้องอยู่นั่นนะพี่น้อง
หักแท้
ก็เลยต้องมาเฮ็ด
จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน เกือบแล้วน้อเกือบได้กินลูกปืน เกือบได้นอนบ่ฟื้นเพราะไปหลงมักเมียเขา เจ็บงำบ่ปากอกหักแล้วหนอตัวเรา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเพิ่นมีผัวแล้วน้องนาง จีบมาตั้งดน จนเธอเริ่มโอนใจมา แต่แล้วการด ผัวเธอเผยตัวจังจัง เดินเข้ามาหา บอกว่าลูกหิวนมแล้วนาง สำถูกกระตุกคนดัง เมียเขาเฮ็ดใจเฮาเพ เกือบได้นอนหงายหน้า ยิงแขวใส่น้ำบักพร้าว ผัวน้องเป็นนักเลงเก่า พึ่งพ้นคดีอาญา แม่นสิหักซ้ำได้ เล่นกับความตายอ้ายนี่ขอลา บาปบ่ขี้สร้างสูบยา แต่ลูกปืนต่างหากที่กลัว มีผัวยังหาตัวตม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มีผัวยังหาตัวต้มหวานคารมตัวต้องไปทั่ว
อีกแล้วนะครับ
ให้เศร้าสายาไปหาเว้ามัว ตัวอายแม่นผู้เดียว ถ้าอยากเกี่ยวให้เจ้าเลี้ยวมองทาง
เรียบร้อยครับ
ผัวมาข้างหลังเจ้าสิลบบ่ทัน
พอหลังจากที่เปียกมาก
ส่วนไอ้นี่เข็ดเราเมียชาวบ้าน
หลังซัก
จบแล้วเรื่องเมียเขา เข็ดแล้วเฮาเมียเขาผู้นี้ ผัวเจ้ามีกายามาตัวตมกลับเมื่อเอานมให้ลูกกินสา
ไป
กลับเมื่อเอานม ให้ลูกกินสา
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นท่อนี่เบิดแล้วบ่หรือว่า ยังเป็นท่อบางอยู่ เอาครับพี่น้องครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยว ขออนุญาตพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้แล้วกันครับคลิปนี้ ในคลิปหน้าคลิปใหม่พบกันใหม่สวัสดีครับ